สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดสว่างอีกเช่นเคยนะเราก็มาตามเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะหวยเต่ารอบที่แล้วเข้าด้วยนะ3773นะครับ รอบนี้ก็เลยจะมาตามให้กับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็เห็นแล้วด้วย เนาะก็เห็นเลขแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเพิ่งเห็นนะแต่เรามาตรงนี้นานแล้วนะครับ ก็เลยเพิ่งจะเห็นเลยนะ นี่นะนี่ เลข6ไง แล้วผมก็จะตีเลข6หรือเลข9ดี2ตัวมีคู่กันเลย เนาะ จะเป็น60ได้ปะ60ได้ไหม60 90หรือเปล่า โอ้ยต้น2 3ยังชัดเลย นู่น2กับ3ยังชัดเลย23นะตรงนู้นนะ ยังชัดเลยนะ23นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาตามหวยเต่าอีกครั้งหนึ่งเนาะ รอบที่แล้วหวยเต่าเข้านะครับ3773เนาะรอบที่แล้วนะใครที่ดูไลฟ์สดวันนั้นก็จะเห็นนะครับว่าเราส่องเลขให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ แต่วันนี้เนี่ยผมก็เลยมาตามเลข ที่นี่ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะเป็นหวยเต่าอีกเช่นเคยนะครับที่วัดสว่างอารมณ์นะ ใครที่มาทำบุญที่นี่นะครับก็ลอง แวะมาให้อาหารเต่าตรงนี้ได้เด้อ นะครับเพื่อจะได้รับโชคตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาส่องเลขกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าท่านผู้ชมจะได้รับโชค เนาะเอาเลขไปเสี่ยงดวงกันดูนะครับจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวพาส่องกันไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับก็จะเป็นเต่าที่อยู่ ที่เราหาเลขให้เนาะเดี๋ยวก็ต้องส่องไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จะมีเลขอะไรให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันหรือเปล่านะ ดูกันไปก่อนนะครับ จะไล่ส่องไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านั้นนะรอบนู้นนะท่านผู้ชมนะผมได้ตรงนี้นะครับ3ตัวนะก็ต้นอันนี้นะนี่ได้3ตัวนะครับ แต่ไม่ได้ตรงนะครับเป็นโต๊ดนะครับเป็น495หรือ475ประมาณนี้จำไม่ได้ละตอนนั้นนานแล้วเนาะ หลายงวดมาแล้วนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆก็จะเป็น เลขเต่ามาเรื่อยๆนะครับที่หาให้เลขให้ท่านผู้ชมเนาะ รอบนี้เนี่ยมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะติดตามรับชมคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับโชคกับเต่าตรงนี้นะ ใครที่ตีเลขแม่นๆเนาะก็ช่วยกันดูแล้วกันนะครับ ตัวนั้นกระดองแตกเนาะ น่าสงสาร น่าจะเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยน่าจะมีคนเอามาปล่อยแหละท่านผู้ชมน่าจะเจอจากที่อื่นแล้วเอามาปล่อยที่นี่เราดูสิ กระดองแตกด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนเลข6เนาะ6เนี่ยตัวเนี้ย ท่านผู้ชมดูจากตัวนี้นะ เหมือน23มากเลยนะครับเหมือน23เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชมตรงนี้เป็น23นะครับ
วันนี้ฝนตกเยอะมาก
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะให้ดูส่องให้ดูนะครับเป็นเลข23นะครับ หามาส่อง ไม่เจอนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เลข23ตัวนี้นะตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เลข2นะครับตัวนี้เป็นเลข3นี่เห็นไหม2กับ3นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมเห็นเป็นอย่างนั้น มีความรู้สึกเป็น23นะตัวนั้นนะ แล้วถ้าไปส่องมันก็จะส่องไม่ถึงนะ เพราะมันอยู่ตรงกิ่งไม้ใช่ไหม จะเห็นว่ามันเป็นแค่23อ่ะ ตัวเนี้ยถ้ามันไม่สะท้อนแสงนะท่านผู้ชมเห็นเป็นเลข6อยู่ตัวหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้มันมีเลข6อยู่ตรงนี้ ไม่เลข6ก็เลข9เห็นไหม จริงๆนะ สะท้อนแสงขึ้นมาชัดเลยเห็นไหมล่ะ32นะเห็นไหม เห็นหรือยัง เห็นไหมท่านผู้ชม32เห็นหรือเปล่า รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็น2นะครับตัวนี้จะเป็น3นะ2กับ3ตรงนี้หรือเปล่า2ตัวนี้2กับ3นะ มีใครเห็นหรือเปล่า2 3นะครับนี่เลข2อยู่บนนี้นะอันนี้เลข3นะครับ2กับ3ไกลๆนะเห็นไกลๆเนาะ เห็นไหม นี่ครับ เลข2อันนี้เลข3 2กับ3ชัดอยู่นะ2 3เนี่ยเนาะ ถ้าเป็นตัวนี้ท่านผู้ชมมันมี60หรือเปล่า คล้ายๆ60นะนี่เห็นไหม เนี่ยดูตรงนี้ ตัวนี้คล้ายเลข6หรือเลข9ก็ได้ใช่ไหมนี่6ก็ได้9ก็ได้นี่0ก็ได้นะ นี่ เห็นไหม เลขก็ชัดนะ ให้ดูตัวอื่น เผื่อจะมีเลขให้ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะครับผมก็ พยายามส่องเลขให้นั่นแหละท่านผู้ชมก็ดูกันนะครับ ก็ชอบตรงนี้นะ ตัวนู้น23กับตัวนี้60นะครับ23กับ60อย่าลองส่องไปตรงนี้ ดูอีกตัวนี้มันจะมีเลขอะไรนะครับอุ้ย เลขขึ้นชัดเลยตูดตรงนั้นเห็นไหมนะตรงเนี้ย เห็นไหม มันมีเลขเลย ส่องกันก่อนนะท่านผู้ชมนะ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบร้อนหาเลข จนเกินไปการหาเลขมันต้องใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมมันต้องใจเย็นๆนะครับ เมื่อกี้ตัวเล็กตัวนี้นะมองเห็นเป็น36นะตัวนี้36 365ขึ้นมาสิ เร็วขึ้นมา มันไม่ยอมขึ้นนะผู้ชม มันซ่อนตัวอยู่ในน้ำ เห็นไหมยังเห็นเป็น65อยู่ไหม63หรือ65นี่ กับตัวนี้2ตัวนะ65นะแต่เลข3มันจมน้ำไปแล้วตอนแรกอะที่เดินมาเห็นเป็น63เนาะ63นะครับ แล้วไม่ยอมขึ้นให้ดูเลยนะมันก็หลบอยู่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยว แยมขึ้นก่อน ไม่ยอมขึ้น มันขึ้นอยู่ที่ดวงคนมองเนาะจริงๆเรื่องพวกนี้นะท่านผู้ชมใครมี ดวงมองก็เหมือนอย่าง ที่ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาตรงเนี้ยงวดที่แล้วผม ไม่เข้าเนาะแต่ว่า ซื้อเองอะไม่เข้าแต่ว่าเลขที่เนี้ยเข้านะครับ นะครับช่วยกันดูนะครับติดตามรับชมคลิปวิดีโอเนาะก็ช่วยกันเล็งด้วยกันดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรโอ้มาขึ้นแล้วขึ้นแล้วท่านผู้ชม เริ่มมาแล้วครับนี่เห็นไหม เห็น5ขึ้นมาชัดๆเลยเห็นไหมเลข5เห็นไหม เห็นไหมเลข5เนี่ย เดี๋ยวโดนจะพลิกมาอีกไหม ตรงนี้ก็เหมือนเลขตัวนี้เนาะนี่ไหม เหมือน5กับ3หรือ6กับ3นี่เห็นไหม ตัวนี้ก็เหมือน7เหมือน9นี่7กับ9ก็ได้นะครับ7กับ9ก็ชัดเลยนะตัวนี้เห็นไหม อันนี้ก็เหมือน5ไปแล้วท่านผู้ชมตัวนี้มันเริ่มออกมาแล้ว ลุ้นไปพร้อมๆกัน ดูไปพร้อมๆกันว่าจะมีเลขอะไรโผล่ขึ้นมาท่านผู้ชมได้เห็นอุ้ย มันหันข้างไปอีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมมันมองไม่เห็นเลขแล้ว ตัวนี้นะครับที่แรกเราเห็นเป็น365นะ365นะตัวเนี้ย ดูนะ กินเต่ากินผักใหญ่เลย เดี๋ยวเรา พยายามดูตัวนั้นนะตัวใหญ่ๆอ่ะท่านผู้ชมว่าจะเป็นเลขอะไรนะ ที่มันขยับตัวอยู่นะตัวนั้นนะ ผมว่ามันต้องมีเลขอะไรแน่ๆ รู้สึกมันกระวนกระวายเหลือเกิน ไปแล้วท่านผู้ชม มีไหม เห็นไหมพอกลับมาอย่างนี้ตรงนั้นมันเป็นมันเลข9เลยเนาะ อุ้ยนี่2 3ชัดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่2กับ3เห็นไหมนี่ เฮ้ยชัดจริงๆนะนี่ นี่2กับ3เห็นไหม เนี่ยเลข2เลข3ดูดีๆเห็นไหมเห็นไหม อีตัวล่างนี้เหมือนเลข9เห็นไหม นี่2นะอันนู้น3นะ นี่2 3ชัดมาก ชัดแล้วท่านผู้ชมเอาแค่นี้2 3นะครับ2ตัวพอ2 3นะครับท่านผู้ชมโอเคนะ ดู นานๆอ่ะใครเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมนี่เลข2เห็นไหมนี่เลข3นะดูดีๆนะเห็นไหม ชัดมากๆ2 3ตัวใหญ่ด้วยนะครับตัวล่างเหมือนเลข9นะ ตัวนี้เหมือนเลข9อยู่ตัวหนึ่งนะ2 3 9นะแต่ที่ชัดสุดๆก็คือ2 3นะ2 3 9นะครับ2 3 9เอาเป็น2 3แล้วกัน นะครับเห็นชัดๆก็คือ2กับ3นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม2กับ3แล้วตัวล่างนี้เป็นเลข9นะ เห็นไหมเด้อหรือท่านผู้ชมจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะแต่ผมมาเห็นเป็น2กับ3แล้วก็9ตัวนี้นะ เห็นปะ ท่านผู้ชมเมื่อกี้นะเราก็สรุปเลขให้ท่านผู้ชม นะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะเลขที่เราเห็นมาครับก็เห็นตัวแรกเนี่ยที่เห็นเลยก็คือเป็น23ใช่ไหม23แล้วอีกตัวหนึ่งเป็น60แต่เผอิญไปเจออีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมเนาะที่เลขมันค่อนข้างชัดในสายตาของตัวผมเลยก็คือ239เลขชัดมากนะครับก็อย่าลืมนะครับลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะ ลืมตัดเป็น2ตัวแล้วกันเนาะตัวสุดท้ายอ่ะอาจจะได้รับโชคก็เป็นได้เพราะว่ารอบที่แล้วเราก็เข้านะครับ376นะครับเข้า3773เนาะรอบนี้อย่าลืมติดตามรับชมเนาะ ว่าจะเป็นไงเนาะเลขอาจจะเข้าทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับโชคก็เป็นได้ นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์เนาะแล้วก็ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ